สเปคปั๊มบาดาลสำหรับงานโซล่าเซลล์ดูได้ไม่ยาก เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ สเปคของตัวปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์นั้นจะแปะอยู่ที่ ตัวปั๊มหนึ่งจุด และก็อีกหนึ่งจุดก็คือที่ตัวกล่องนะครับ โดยเราสังเกตได้ง่ายครับผม ฝั่งนี้ก็จะระบุถึง ขนาดท่อออกนะครับ ก็คือตัวปั๊มที่เรามาเป็นตัวอย่างนี้ก็คือท่อออก สอง นิ้วครับ ส่วนท้ายนี้ก็คือสเปคของตัวโดยละเอียดของตัวปั๊มนะครับ ตัวเลข สี่ ตัวแรกนี่ก็คือตัวความโตของตัว เรือนปั๊มเอง ตัวนี้จะมีขนาด สี่ นิ้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นชนิดของใบพัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโพลิเมอร์ครับ ตัวเลขต่อมานะครับ หลังชุดตัวหนังสือชนิดของใบพัดนี้ ก็จะเป็นเลข หก ความหมายก็คือ อัตราการไหลสูงสุดต่อชั่วโมงก็คือ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมง หรือ หก คิวบิกเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หก คิวนั่นเอง ต่อมาเลข ห้าสิบหก นี้ก็คือ ระยะส่งสูงสุดครับผม ตัวปั๊มที่มาเป็นตัวอย่างนี้ก็คือส่งสูงสุดได้ ห้าสิบหก เมตร ห้าสิบหก เมตรนี่ก็คือน้ำแทบจะไม่ไหลเลยทีเดียว อยู่ที่ สอง ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาครับผม ตัวเลขนี้ก็จะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีในปั๊มโซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็คือแรงดันที่ใช้ก็คือควรจะใช้ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ตัวเลขสุดท้ายนี่ก็คือกำลังวัตต์ของตัวมอเตอร์ของตัวปั๊ม นี้ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์หรือ หนึ่ง แรงม้าเอง เพียงง่ายๆ เท่านี้ ทุกคนก็สามารถเลือกปั๊มไปใช้ได้ตรงความต้องการแล้วครับ